กว่าจะมาเป็นพระกริ่งหนึ่งองค์นะมันยาก ข้อที่สองการ
เนอะ
เริ่มหานาที แล้วก็มีการจัดเขาเรียกประรำพิธีเนี่ยท่านจัดด้วยตัวท่านเอง
อืม
และการจัดเนี่ยต้องมีการบวงสรวงเจ้าที่เจ้าทางตรงนั้นด้วย เป็นงาน handmade ตั้งแต่ต้นยันจบเลย
อืม
ถ้าท่านอยากได้รอยจารหลวงปู่อยู่ในพระเครื่องรุ่นนี้ครับพระกริ่ง
ใช่ป่ะ
ถ้าท่านอยากได้หลวงปู่ปลุกเสกจริงหรือเปล่าหรือไม่จริงผ่านการปลุกเสกไหม
อืมอืม ก็อยู่
รุ่นนี้แน่นอน
อืม
ถ้าท่านอยากได้พระที่หลวงปู่กดพิมพ์เอง ก็รุ่นนี้เพราะท่านเทเอง
อืม
คือทุกอย่างกรรมวิธีเนี่ย handmade ตั้งแต่ต้นยันจบหลวงปู่เป็นคนจัดการเองทุกอย่าง
อืม
ผมว่าคุณค่าเนี่ยมันค่อนข้างจะลึกซึ้งแล้วก็ดีมาก
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ร้านนะครับ แล้วก็พาพี่ชายท่านหนึ่งนะที่ ผมชื่นชอบเขาการเล่นพระนะ แล้วก็ผมอยากให้เขามาพูดถึง พระหล่อนะ หรือว่าพระกิ่งพระชัยอะไรพวกนี้นะครับพอดี ผมมองว่าพระ พระกลุ่มนี้พระหล่อกลุ่มนี้เป็นพระที่ เด็กรุ่นใหม่ๆหรือนักสะสมรุ่นใหม่ๆหรือเซียนรุ่นใหม่ๆควรศึกษานะครับ ยังไงเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับพี่เขากันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จริงๆก็มาหลายมามาหลาย อี พี แล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
มาหลายอี พี แล้วผมก็แนะนำตัวอีกรอบนึงครับผมก็สวัสดีครับผมกิมตลาดภูนะครับก็วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับ เรื่องพระพระหล่อพระหล่อพระกริ่งกันนะฮะ
พระหล่อใช่ เนี่ยอย่าง อย่างวัดประดู่อย่างเงี้ย เขาหล่อพระหล่อมาเนี่ยก็หลายรุ่นใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อย่างที่รุ่นที่พี่ชอบที่สุดเนี่ยเป็นรุ่นไหนแต่ที่เห็นบ่อยๆนะ
คือถ้าถ้าถ้าผมชอบอ่ะก็
อ่า
ถ้าปฏิเสธไม่ได้ตามหน้าเฟซที่เราลงบ่อยๆก็จะเป็นกริ่งรุ่นแรกนะครับ
อ่า
แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นสายพระหล่อหมดเลยที่ที่ชอบนะครับ
ครับ
แล้วก็ ลุกลามไปเหรียญด้วยแต่พระหลวงปู่ดีทุกอย่างแหละแต่แค่ว่าช่วงนี้หรือว่า ในในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ครับ
คนรุ่นใหม่เข้ามาเนี่ยชอบพระปิดตา
อ่าส่วนใหญ่จะไปไปเล่นยอดนิยม
ใช่นักสะสมก็ชอบพระปิดตานะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีเหรียญบ้างแต่พระกริ่งหรือพระชัยเนี่ยอาจจะได้รับ ความสนใจน้อยหน่อย
อืม
แต่คุณค่าของพระกริ่งและพระชัยเนี่ย ผมถือว่าเป็นพระ handmade นะ
ครับ
ตั้งแต่ เขาเรียกว่าการจัดสร้างเลย
ครับ
พระเครื่องเนี่ยพระปิดตาหรือว่าพระอะไรก็ตามเนี่ยการกดพิมพ์หรืออะไรเนี่ยก็ไม่มีเลิกผ่านนาทีนะพี่ตู่แต่พระกริ่งเนี่ย
อืม ครับ
เรียกได้ว่าพิถีพิถันตั้งแต่ ขั้นตอนแรกเลย วันเททอง
อ่า
ก็ต้องมีการกำหนดฤกษ์
ทุกอย่างมีเลิกหมด
และเป็นวินาทีด้วยนะ การเทไม่ใช่เทว่าอ่ะวันนี้วันที่สิบห้าแล้วเทเลยไม่ใช่นะครับ ต้องดูเวลาว่ากี่โมง แรมกี่ค่ำหรืออะไรเงี้ยเขาจะมีการกำหนดค่อนข้างชัดเจน
อ่า โอ้เพราะฉะนั้นพิธีคือไม่เล็กแน่นอน
ไม่เล็ก แล้วก็อย่างกิ่งรุ่นแรกเนี่ย ที่ผมได้ได้ได้ถามข้อมูลนะครับ
ครับ
ค่อนข้างจะบูรณาการเลยถามจากรอบด้านเลยคือไปหล่อที่บ้านช่างหล่อเนี่ยอ่าบ้านช่างหลัดเนี่ยนะครับ
อืม อ่าครับ
เรียกได้ว่ากรรมวิธีการจัดสร้างเนี่ยค่อนข้างพิถีพิถันมากนะครับ
ครับ
แล้วก็เลิกผักเนี่ยเขาข้อมูลเนี่ยคือหลวงปู่โต๊ะประดู่ฉิมพีเนี่ย เทตั้งแต่ช่อแรกจนถึงช่อสุดท้ายนะ
อืม
ห้าร้อยองค์เนี่ยท่านท่านเป็นคนเทหมดเลย
ครับ
ไม่เป็นพระโรงงานนะครับ เทหมดเลย สีสันหรือวันนั้นเนี่ยอาจจะมีการแตกต่างกันไปบ้างนะครับ แต่เป็นพระที่ค่อนข้างคลาสสิกสำหรับผมนะ
ครับ
แล้วก็ด้วยมวลสารเนี่ยอย่างที่เรียนแจ้งนะครับ ก็จะแตกต่างจากพระผงโดยสิ้นเชิงเนื่องจากพระกริ่งหรืออะไรเนี่ยเขาจะมียันร้อยแปดแล้วก็ณสิบสี่
ครับ อืม
เนี่ยคือเป็นสูตรของวัดสุทัศน์ที่หลวงปู่โต๊ะเนี่ยใช้สูตรนี้มาตลอด และจานทุกแผ่นด้วยตัวท่านเอง
ครับ
กว่าจะมาเป็นพระกริ่งหนึ่งองค์นะมันยาก ข้อที่สองการเริ่มผ่านนาที
เนอะ
แล้วก็มีการจัดเขาเรียกประรำพิธีเนี่ยท่านจัดด้วยตัวท่านเอง
อือหือ
และการจัดเนี่ยต้องมีการบวงสรวงเจ้าที่เจ้าทางตรงนั้นด้วย ให้เปิดเปิดเขาเรียกว่าอะไรเปิด ถ้าเกิดรูปสถาบ้านๆก็เหมือนเปิดท้องฟ้าให้ไม่มีการฝนตกหรืออะไรอย่างนี้อ่า
อ่าครับ ครับ ครับ
ถือว่าเป็นเป็นเป็นพระดีหลายคนเนี่ยอาจจะมองข้าม แต่ผมว่าพระกิ่งเนี่ยเป็นพระที่มีกรรมวิธีเรียกได้ว่า ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงสุดท้ายเลยเป็นงาน handmade หมดเลย
อืม
บางองค์ไม่สวยก็ไปแต่ง ก็ใช้มือคนอีก
ครับ
ต่อโค้ดอีก
นี่นี่นี่มีตัวอย่างใช่ไหม
อ่า อ่า
เนี่ยเนี่ยแต่งมาสวยเลยหน้าติดเลยนะ
แต่งสวยเลยก็มีอ่า
แบบไม่แต่งเนี่ยเห็นไหมแต่งมันก็จะแต่งมันจะแต่งเยอะแต่งน้อยใช่ไหมพี่
ใช่ แล้วอย่างเรียนแจ้งตรงนี้นิดนึงว่า พระกิ่งและพระชัยเนี่ย ราคาเนี่ย ผมถือว่าน่าจับต้อง ที่ผมเริ่มศึกษาพระเครื่องของท่านแรกๆเนี่ยพระพระพระชัยเป่งยงเนี่ย
ครับ
ก็แสนห้าแสนหก
อุ้ยเมื่อก่อนนี้ผมบอกเลยว่า พระกริ่งพระชัยเนี่ยแพงกว่าปิดตาเยอะเลย แค่ราคาออกวัดก็ต่างกันเยอะแล้ว
ใช่ ตอนที่ผมศึกษาแรกๆเนี่ยนะครับ พระปิดตาปลดหนี้เนี่ย ยอดดวงใจของทุกคนณเวลานี้นะฮะ
ครับ
เนื้อใบลานเนี่ย ตกองค์หนึ่งประมาณหมื่นห้าหมื่นหก
อ่าครับ
พระชัยวัดเป่งยงแสนกว่าแล้ว
ถูก
พระกริ่งเนี่ยสี่แสนห้าสี่แสนแปดมานานมากแล้ว
ครับ
คนเพราะว่าคนโบราณเนี่ยทำไมถึงได้รับความนิยมมากกว่าปัจจุบัน เนื่องจากคนโบราณเนี่ยเขาอยู่ในพิธีไงพี่ตู่
ใช่เขารู้ว่าว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่
ใช่ เรื่องศิษย์หลวงปู่โต๊ะที่ที่เราวันนี้ที่เรารู้จักชื่อๆหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นคุณอ้วนทรงศิลป์คุณเฮียเล็กรูปหล่อหรืออะไรก็
ครับ อ่า
เวลาแกไปดูเนี่ยแกไปดูแกไปเห็นเลยเฮียเป่งยงอีกแต่ตอนนี้ท่านเสียชีวิตไปแล้วเราจะเห็นรูปว่าลูกศิษย์น่ะจะยืนออกันอยู่ข้างหลังเลยถ้าไป
อ่า ครับ
search ใน Google จะเห็นเลย
ครับ
ยืนออกันเพราะว่าเขาเห็นพิธีว่าเฮ้ยหลวงปู่ทำไม ตั้งใจจังเพราะว่าพระกริ่งหรืออะไรเนี่ยหลวงปู่ค่อนข้างตั้งใจอย่างรุ่นแรกเนี่ยท่านบอกว่าคือมาคนตอนนั้นคนมาขอทำน้ำมนต์เยอะ
ครับ
ท่านบอกไม่ต้องเอาพระกริ่งเนี่ยไปวาง ในน้ำมนต์เนี่ยน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์เลย โดยที่ไม่ต้องทำพิธีเลยนะ
โอ้ โอ้นี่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 เรื่องนี้พีคเรื่องนี้พีค
อ่าเนี่ยกริ่งรุ่นแรกคือเรียกได้ว่า พระกริ่งในยุคนั้นเนี่ยได้รับความนิยมเยอะมากแล้วก็
อืม
ราคาเนี่ยหาเล่นเนี่ยเมื่อก่อนจับฉลากด้วยพี่ตู่อย่างอย่างกิ่งพระชัยเบ่งยงเนี่ยไม่มีการคัดนะใส่กล่องติดเบอร์จับฉลากถ้ากล่องเดิมๆถ้าพี่ตู่มีเนี่ยมันจะเป็นกำมะหยี่สีส้มแล้วข้างหน้าจะติดเบอร์ไว้สมมติว่าติดเบอร์ไว้หนึ่งห้าสองหรืออะไร
อะ อ่าครับ ครับ เออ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 
อ่าเห็นไหมฮะ
ขนาดเป็นชุดๆก็ยังมีเบอร์ให้เห็น
ใช่ใช่มีเบอร์แต่ที่
เพราะฉะนั้นง่ายๆเลยคือพระไม่พอ ไม่พอกับจำนวนที่
อ่า ความต้องการ
ลูกศิษย์ความต้องการของลูกศิษย์อืม
ใช่แล้วที่สำคัญกว่านั้นห้ามเลือกสวยด้วย
อ่า
กล่องเนี่ยจะปิดชัดเจนเลยเขาเรียกซีลไว้อย่างดีแล้วก็เป็นการจับฉลากเรียกเบอร์กันถึงได้เรียกได้ว่าผมว่ายุคยุคนั้นนะมีมีคุณค่ามากแล้วก็ถ้าเปรียบเทียบเนี่ยหลายคนบอกว่าแม่ผมยังไม่เข้าใจพระกิ่งจริงมันเล่นง่ายนะไม่ยาก
ครับ ถ้าเป็นแล้วก็เป็นเลยอืม
เป็นแล้วเป็นเลยแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นนะใครยังไม่เข้าใจหรืออะไรเงี้ยก็มาหาพี่ตู่ที่พันทิพย์งามวงศ์วานได้หรือว่าถ้าใครอยากรู้ในเชิงลึกเลยก็
สอบถามพี่กิมได้เหมือนกันอ่า inbox ได้เหมือนกันครับ
inbox ได้ inbox ได้เหมือนกัน แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยจำนวนการจัดสร้างค่อนข้างชัดเจน
อืม โอ้นี่มีมีโค้ดสองแบบด้วยใช่ไหมพี่รุ่นแรก
ค่อนข้าง อ่ารุ่นรุ่นรุ่นแรกเนี่ยมันมี ตอเก้าแฉกกับตอสิบหกแฉก
อืม
ตอสิบหกแฉกเนี่ยสามร้อยองค์ตอเก้าแฉกเนี่ยสองร้อยองค์
โอ้พูดพูดแล้วเป็นพระที่จำนวนการสร้างน้อยมากนะ
น้อยมากคือถ้าเกิดเปรียบเทียบหลักร้อยคืออย่างปิดตามหาเสน่ห์เนี่ยสามพันองค์เนื้อใบลานเนี่ย
อ่า
วันเนี้ยสวยจริงๆห้าแสนมีนะ
อืม
แต่อย่างเงี้ยจำนวนการสร้างหลักร้อยนะฮะ แล้วจะเจอองค์สวยๆเนี่ยหัวหัวของวงการเนี่ยยิ่งน้อยลงไปอีก
โอ้โหแล้วยิ่งที่นั่งฟังพี่พี่เล่ามา
ครับ
ที่นั่งฟังพี่เล่ามาเนี่ย จำนวนแค่เนี้ยกับลูกศิษย์หลวงปู่สมัยนะไม่มีทางพอแน่นอน
ไม่พอ คือผมผมผมอยากจะเรียนแจ้งพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกตรงนี้ว่า ท่านมีพระปิดตาแล้วครบทุกรุ่น แต่ท่านมีพระกริ่งสวยๆแล้วหรือยัง แน่นอนว่าหลายคนกลับไปเปิดกล่องพระของตัวเองตกใจนะ เฮ้ยทำไมไม่มีกิ่งวะ
ไม่มีเลย
หรือว่าอย่างน้อยๆเนี่ยพระชัยวัดเป่งยง หรือว่าพระชัยวัดสายฟ้า พระชัยวัดเปาเล่นเนี่ยบางคนไปเปิดกล่องดูที่บ้านเฮ้ยไม่ไม่มีพระชัยวะจริงๆแล้วสองอย่างเนี้ยทำไมหลวงปู่ถึงทำหลายรุ่น
ไม่มีเลย อืม
หลายคนไม่เข้าใจเฮ้ยหลวงปู่มีหลายรุ่นแยกไม่ออกแท้จริงแล้วเนี่ย
ครับ
ด้วยพระของท่านเนี่ยจำนวนการสร้างน้อยมาก ลูกศิษย์แย่งกันท่านเลยต้องทำหลายรุ่น
ถูก
เพื่อไม่ให้ลูกศิษย์เนี่ย คือคือตอนนั้นเนี่ยพระกิ่งเป่งยงหรือพระชัยเป่งยงเนี่ยจากราคาจองเนี่ยมันขยับขึ้นสูงถีบตัวขึ้นสูงมาก
ใช่
ท่านก็เลยสงสารลูกศิษย์นะครับก็เลยอยากก็ อยากทำให้หลายรุ่นขึ้นมา
อืม
จะได้มีเขาเรียกว่ามีช้อยให้เลือกให้เล่นกัน
ครับ ครับ
และที่สำคัญกันอย่างอย่างถ้าเกิดเราเอ่ยถึงกิ่งเป่งยงกิ่งสายฟ้าเนี่ย เป็นพระกิ่งที่ปลุกเสกในฤกษ์วันเพ็ญเดือนสิบสอง เรียกได้ว่าเป็นวันลอยกระทง
ครับ
เป็นวันที่ในคติโบราณเนี่ยเขาว่าเป็นวันที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด
อ่า
เป็นฤกษ์ที่
เป็นเรื่องที่ดีมาก
สายวัตถุทัศน์เนี่ยเขาชอบ
อืม
พี่เข้าใจไหมพระจันทร์เนี่ยให้แสงสว่างเหมือนพระอาทิตย์
ครับ
แต่พระจันทร์เนี่ยเราเวลาเรามองพระจันทร์เนี่ยเราไม่แสบตา
ครับ
เราจะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขใช่ไหมฮะพระอาทิตย์จะมีแต่ความร้อนเขาเลยใช้ฤกษ์วันเพ็ญเดือนสิบสอง
อืมใช่ ใช่ พระจันทร์เต็ม
สายอาพระจันทร์เต็มดวง
พระจันทร์เต็มดวง
น้ำก็ขึ้นเต็มตลิ่งพระจันทร์ก็เต็มดวงความอุดมสมบูรณ์เนี่ยมาพร้อมเลยเขาถึงบอกว่าใส่พระกริ่งเนี่ยพุทธคุณรอบด้านคนก็ยังงงรอบด้านคืออะไรคือมันดีทั้งหมด
ครับ พร้อมอืม ใช่
ชีวิตจะดีไม่มีวันตกต่ำเลยเพราะว่าสิบห้าค่ำเลยคือคือเต็มเลยเต็มเลยขึ้นสิบห้าค่ำอ่า
ก็คือเป็นเลิกคือง่ายๆเลยการสร้างพระกิ่งสมัยนั้นเนี่ย คือปีปีหนึ่งสร้างได้ไม่เยอะ เพราะว่าด้วยเลิกใช่ไหมพี่ด้วยเลิกนะ
ด้วยเลิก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 แล้วก็อย่างอย่างเอ่อกริ่งสายฟ้าเนี่ย บางคนก็เอ้ยทำไมมันเยอะจริงๆสองพันห้าร้อยยี่สิบองค์สามโค้ดเนี่ยแบ่งออกไปห้าร้อยองค์เท่ากับกริ่งโค้ดเดียวเนี่ยก็สองพันกับยี่สิบองค์เอง
อ่า อืม อ่า โอ้
ห้าร้อยองค์ก็สามโค้ด
สร้างน้อยสร้างน้อย
สร้างน้อย คือผมกล้าให้เปรียบเทียบกับพระปิดตาทุกรุ่นเลย
ครับ
วันนี้เนี่ยจัมโบ้หนึ่งเอ่ย มหาเสน่ห์เอ่ยหรืออะไรก็เอ่ยหลักพันหมดนะพี่สร้างถ้าหาเสน่ห์เกสรวันนี้เนื้อน้ำมัน
ครับ โอ้
สวยๆนี่สองแสนกว่า
ย สองแสนกว่าสร้างนี่สามหมื่นกว่าองค์นะ
สามหมื่นสามพันองค์
อ่า
เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่อยากจะเทียบเลยพระกริ่งเนี่ยน้อยมากแล้วจริงๆแล้วพระกริ่งเนี่ยข้อดีของของพระกริ่งคืออย่างไปเที่ยวเนี่ยคุณจะขึ้นเหนือล่องใต้คุณอัดพลาสติกเนี่ยนะ
ดาวเลย
สบาย ไปต่างประเทศก็ไม่ต้องกลัว
เก็บรักษาก็ง่าย
ก็ง่ายขึ้นเหนือล่องใต้สบายใจแน่นอนอ่า
ใช่ครับ อืมโหพูดถึงเนี่ย หลวงปู่ไม่ได้มีแค่พระ กิ่งพระชัยนะ พระหล่อมี
ครับ
โอ้โหมากมายหลายรุ่นเนี่ยเห็นป่ะ
มีเยอะมีเยอะหลายรุ่นหลายรุ่น
เป็นนักปกก็มี เป็นเจ้าแม่กวนอิมก็มีเห็นไหม เป็นล้อแม็ก เป็นเตารีดโลหะมี มีหลายแบบเลยไต่ฮ่องกง
และใครที่กำลังเริ่มศึกษาใหม่เนี่ยพระหล่อของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยดีอย่างหนึ่งคือ ท่านมีโค้ดเกือบทุกรุ่น
อ่า
โค้ดกำกับเกือบทุกรุ่นแล้วมันต่อยอดได้เช่นสมมติว่าคุณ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 ชอบพระรุ่นเนี้ย
อ่า
พระประธานใบโพเนี่ย
ครับ
คุณดูเนื้อ นวะขันลงหินโค้ดเนี่ยมันแยกกันชัดเจนใช่ไหมครับ
อืม
พอคุณศึกษาเช่าไปองค์เนี่ยคุณจะไปต่อยอดรูปเหมือนใบโพเพราะมันใช้โค้ดตัวเดียวกัน
ถูก ใช่
เขาเรียกว่าพระเครื่องหนึ่งองค์เนี่ยคุณสามารถต่อยอดในวัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะได้อีกหลายรุ่น คือนอกจากซื้อเป็นมีพุทธคุณแล้วเนี่ยซื้อไปต่อยอดศึกษาวัตถุมงคลของท่านได้ด้วย
โอ้เราแล้ว ดูด้วย อย่าง แต่ละปีเนี่ยรอยตะไบอ่ะ
อ่า
อ่าเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยมันศึกษาแล้วมันได้หลายรุ่นนะใช่ไหมพี่
ใช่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 
โอ้โหต้องบอกเลยว่า มีอีกหลายรุ่นเลยนะ ที่แบบว่าคนยังไม่รู้จักเนี่ยอย่างเงี้ยสร้างน้อย
อ่าอันนี้ก็เป็นชินราช
ๆอ่า
อันนี้สร้างถ้าจำไม่ผิดเนี่ยรู้สึกจะเจ็ดสิบเก้าองค์มั้งถ้าจำไม่ผิด
เจ็ดสิบเก้าองค์อันนี้อันนี้โค้ดเดียวกับรุ่นแรกเลยกิ่งรุ่นแรกอืม
เจ็ดสิบเก้าองค์ อ่าโค้ดกิ่งเรื่องก็คือเป็นตอสิบหกแฉก
ครับ
แบบนี้ผมก็รับเช่าหลักแสนนะ
อืม
หลักแสน
หาไม่ง่ายหรอก
ไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่าย
อ่ะอันเนี้ยผมว่าพิมพ์เนี้ยคนหลงเยอะ
อันนี้ตำนานเลยอันนี้นึกว่าเป็นหลวงพ่อแพร
<laughs> คนหลงเยอะมากใช่
แต่แต่วันนะจะเหมือนกับนี่จะเหมือนกับชินราชจะเหมือนกัน
อ่าครับ อ่าอันนี้เป็นตระกูลพระกิ่ง
อืม
เนี่ยผมบอกเลยอยากให้ลองศึกษาดูนะครับ เนี่ยอย่างพวกเนื้อทองคำนี่หายากมากนะ
หายากหายาก
พระนี่ราคาเป็นล้านล้านหมดแล้วนะหลักล้านหมดแล้วนะครับ
หลักล้านแล้วหลักล้านแล้ว แล้วทำไมถึงชื่อสายฟ้าเนี่ยประสบการณ์ก็คือขณะที่ท่านปลุกเสกเนี่ยไปดูใน
อืม
Google ได้ก็จะมีสายฟ้าฟาดลงมาในกองวัตถุมงคลเรียกได้ว่าวัตถุมงคลของท่านเนี่ยประสบการณ์ตั้งแต่ตอนที่ปลุกเสกแล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งมาปั่นกระแสกันช่วงนี้นะไม่ใช่นะคือได้รับความนิยมแต่สมัยอดีตมากๆแล้ว
ใช่ ก็อย่างที่บอกอะสมัยก่อนพระโลหะพวกนี้แค่แค่ราคาออกบูชาที่ว่าก็แพงกว่าแล้ว
แพงกว่าแล้ว ก็เมื่อก่อนเนี่ยล้อแม็กเนี่ยเรียกว่า เหรียญล้อแม็กเนี่ยนะครับ องค์หนึ่งเนี่ยแปดร้อยเนี่ย
อืม
ยันดวงเล็กเนี่ยสามสิบบาท
ใช่ คือต่างกันตั้งแต่ออกวัดแล้วอะ
คือคือคือราคามันต่างกันเยอะอยู่แล้วครับ
อืม เนี่ยเห็นไหม
วัดนี่จะตีราคาพระตามคุณค่าแล้วก็ตีตีตามเขาเรียกว่าต้นทุนในการสร้าง
ครับ อืม อ่ะ ทิ้งท้ายนิดนึง เพราะว่าวันเนี้ยวันเนี้ยผมมา
ครับผม
เชิญพี่กิมมาพูดเกี่ยวกับเรื่องพระหล่อโดยเฉพาะเลยนะ ก็อยากให้พี่กิมพูดเชิญชวนนักสะสมลองเปิดใจศึกษาพระกิ่งกันบ้างอะไรเงี้ยพระกิ่ง
ครับผม ก็จริงๆแล้วก็วัตถุมงคลของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยดีหมดเลยนะครับดีทุกรุ่นแล้วก็ดีทุกพิมพ์ดีตั้งแต่ พระย่อยจนถึงพระหลักเลยแต่หลายท่านอาจจะลืมว่าท่านทำวัตถุมงคลเกี่ยวกับพระกริ่งและพระชัยไว้
ครับ อืม
แล้วก็ตามเขาเรียกว่าไงตามตำรับตำราแบบค่อนข้างชัดเจนและที่สำคัญกว่านั้นคือ
ครับ
เป็นงาน handmade ตั้งแต่ต้นยันจบเลย
อืม
ถ้าท่านอยากได้รอยจารหลวงปู่อยู่ในพระเครื่องรุ่นนี้ครับพระกริ่ง
ใช่ป่ะ
ถ้าท่านอยากได้หลวงปู่ปลุกเสกจริงหรือเปล่าหรือไม่จริงผ่านการปลุกเสกไหม
อืมอืม ก็อยู่
รุ่นนี้แน่นอน
อืม
ถ้าท่านอยากได้พระที่หลวงปู่กดพิมพ์เองก็รุ่นนี้เพราะท่านเทเอง
อืม
คือทุกอย่างกรรมวิธีเนี่ย handmade ตั้งแต่ต้นยันจบหลวงปู่เป็นคนจัดการเองทุกอย่าง
อืม
ผมว่าคุณค่าเนี่ยมันค่อนข้างจะลึกซึ้งแล้วก็ดีมากอยากฝากพี่ๆนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับพระปิตาเนี่ยคนละเรื่องแล้วตอนนี้
ครับอืม ครับ
วันนี้ยันดวงเล็กถ้าเกิดลายเสือเนี่ย หลายแสนละพระกิ่งยังยังถูกเลย
ไม่ผมต้องบอกว่านะ ตอนเนี้ยพระกิ่งหลายหลายรุ่น พระกิ่งมารอหลายๆรุ่นน่ะราคายังไม่สูงผมว่ารีบเก็บก่อน
ยังไม่ถูกยังไม่ถูก รีบเก็บก่อนเพราะว่าที่สำคัญกว่านั้นนะครับผมเรียนแจ้งอย่างนี้เลยว่า พระกิ่งและพระหล่อหลวงปู่มีจำนวนการจัดสร้างชัดเจนที่สุด
นะ
ชัดเจนมากกว่าอะไรเลยในยุคนั้นเนี่ยเพราะว่าลูกศิษย์ของท่านเนี่ยมีการจดบันทึกหมดเลย
ในยุคยุคนั้นน่ะใช่ ครับ
ทำให้เล่นหาง่าย โค้ดมีต่อกำกับ
อืม
จำนวนชัดเจน
ครับ
ส่วนพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงวันนี้เราพูดถึงหลวงปู่โต๊ะท่านเป็นเกจิอันดับต้นๆของประเทศอยู่แล้ว
อ่า
ในประเทศไทยตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักกันนะผมกล้าการันตีเลยพูดถึงหลวงปู่โต๊ะเนี่ยแน่นอนทุกคนรู้จักทั้งประเทศละ
ใช่ครับ อย่าลืมเก็บได้เก็บ เพราะว่าอย่างบางรุ่นอย่างสายฟ้าโค้ดเดียวอย่างนี้
ครับ
อย่างพุทโธอย่างโอ้โหหลายๆรุ่นเลยที่ราคายังไม่ได้สูงมากแต่ผมเชื่อนะว่าในอนาคตยังไงก็สูง
ใช่ใช่ใช่ ยังไงก็สูงยังไงก็สูง
ยังไงก็สูงแน่นอนนะเพราะฉะนั้นฝากพี่ๆ
ใช่
เอฟ ซี นะ ลองเปิดใจกับพระหล่อพระกิ่งพระชัยดูนะครับอ่า
ครับ
อ่าอย่างวันนี้ก็ขอบคุณพี่กิมมากๆนะที่
ครับสวัสดีครับขอบคุณขอบคุณพี่ตู่มากเลยยินดียินดีมากๆได้ได้
ที่มาแบบว่ามาพูดเรื่องกับพระหล่อบ้างนะ เพราะว่าทุกวันนี้เปิด YouTube มามีแต่พระปิดตาแล้วก็พระเหรียญพระหล่อผมอยากให้พี่มาพูดมากเลยอ่ะยังไง
พระปิตาใช่ ใช่ ยินดียินดียินดีครับ
ยังไงก็ขอบพระคุณแทน เอฟ ซี ที่บ้านด้วยนะ
ใช่ใช่ส่วนใครอยากเห็นพระแท้พระสวยเนี่ยก็มาที่ร้านพี่ตู่ที่พันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสองได้
ฝากฝากช่องด้วยพี่ฝากช่องด้วย
โอ้ผมมีช่องด้วยช่องกิมตลาดภู
อ่า
Channel นะครับก็อันนี้ก็จะเกี่ยวกับการดูพระเบื้องต้นแล้วถ้าเกิดอยากดูพระหล่อเนี่ยในนั้นผมมีครบทุกรุ่นอยู่แล้วผมทำไว้
นี่นี่ก็เป็นอีกอีกช่องหนึ่งนะที่ผมแนะนำเพราะว่าพี่เขาไม่ได้ทำซื้อขายอย่างเดียว
ใช่ อ่าอ่า
พี่เขาทำให้ความรู้ด้วยนะ
ให้ความรู้อย่างเดียวก็จะเอาพยายามเอาพระแท้นะก็ทำคลิป
อ่า ใช่ผมถึงแนะนำให้ไปติดตามกันนะครับเพราะว่าความรู้เนี่ยอย่างช่องไหนที่เขาให้ความรู้เยอะผมก็จะพยายามไปดูช่องนี้นะไปดูช่องนี้นะ
ใช่
เพราะว่าถ้าทุกคนเป็นการซื้อขายหรือการเล่นหามันง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
ง่าย ง่ายง่ายง่ายถ้าถ้าถ้าคนเป็นหมดเราจะง่ายเลย
ใช่ครับ
อยากให้ทุกคนเป็นพระเครื่องครับ
อ่าฝากด้วยครับวันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาก่อนนะครับเดี๋ยวพบกัน อี พี หน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมไลฟ์สดทุกวันพุธและอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปทางเพจนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ